ถึงวันที่จะต้องลงสนามสักทีแล้วเนี่ย
ตื่นเต้นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อ่ะ
ตื่นเต้นนิดนึงครับตื่นเต้นนิดนึงก็รู้สึกว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบให้การยอมรับแล้วก็การตอบรับเป็นอย่างดี ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราแบบ เหมือนพวกเราและทีมวิ่งอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมีจะมีใครวิ่งไปพร้อมกับเราหรือเปล่า จะเข้าใจในเรื่องที่เราพยายามจะสื่อสารหรือเปล่า แต่พอ trailer มัน on ปั๊บแล้วจนกระทั่งวันนี้ที่ทุกคนให้การตอบรับที่ดีอ่ะ พวกเราปลื้มใจมากว่าแบบเฮ้ย เดินอยู่ข้างๆกันต่อไปนะอะไรเงี้ย
ครับเหมือนที่อาโปบอกทุกอย่างเลยครับรู้สึกดีใจ แล้วก็ขอบคุณมากคือผมดีใจ โอเคละเราดีใจที่งานที่เราตั้งใจและทีมที่เราทุกคนทำสุดความสามารถจริงๆได้ได้ได้คลอดแล้วแต่ที่ดีใจกว่านั้นผมดีใจที่ว่ามีพี่ๆน้องๆแฟนๆที่เขารอเยอะ
รอดแล้ว ครับ
เขาจะได้ดูแล้ว
ใช่
ผมผมอยากให้เป็นการ enjoy ร่วมกันตลอดสามเดือนนี้เลยครับ
กับกับการรอคอยตั้งแต่ ที trailer ตัวแรกเนาะ
teaser ออกมา
ครับ
trailer ตัวที่สองก็แล้ว มันมันถึงถึงจุดที่เราจะต้องปล่อยความฟินให้ทุกคนได้ได้รับชมกันเนาะ
ครับ
ครับ
อโป
มันมีอะไรที่มันมากกว่าความฟินแน่นอนคือทุกคนได้รับความสุข
อืม
ที่แบบอบอุ่นอย่างแน่นอนว่า เป็นมนุษย์สองคนที่มีความเป็นธรรมชาติมาก เขามาเติมเต็มกัน แล้วเป็นสิ่งที่กำลังจะบอกกับคนดูว่าเฮ้ยมันมีคนอย่างเงี้ยอยู่บนโลกนะ แล้วก็มันมีความสัมพันธ์แบบเนี้ยอยู่บนโลก งั้นทุกคนที่อยู่บนโลกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเช่นกัน
ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นใน KinnPorsche The Series มันคืออะไรครับ
โอ้มันมีความสัมพันธ์มากมายหลายหลายรูปแบบ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนกับครอบครัวกับเพื่อนพ้องกับคนที่ทำงานร่วมกันรวมไปถึงกับคนรักเนี่ย มันสวยงามหมดหมดทุกแบบ
อืมใช่ใช่
ในเรื่องนี้เราจะเห็นทุกทุกรูปแบบในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งเป็นแก่นหนึ่งที่ผมว่าสำคัญโดยเฉพาะสำคัญกับสังคมปัจจุบันและอนาคตครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อโปล่ะ
เราไม่ได้แสดงให้เห็นความรักของแบบแค่แบบคนรักเท่านั้น
อืม
มันมีเอ่อคนรักที่ไม่ใช่แบบ romantic way อาจจะมีแบบของพ่อแม่ของครอบครัวอะไรเงี้ย ซึ่งโปว่าเอ่อแล้วก็ของพี่น้อง ซึ่งโปว่ามันอบอุ่นมากๆนะ คิดว่าคนดูจะได้ enjoy ไป บางคนที่อย่างสถานการณ์เงี้ย เขารู้เขารู้สึกแบบสิ้นหวังหรือว่าแบบท้อแท้อะไรเงี้ยว่าแบบเขากำลังทำอะไรอยู่นะโปคิดว่าเรื่องนี้เป็นการเติมเต็มแล้วก็เป็นการบอกว่าเขาว่าเฮ้ย ยังมีพวกเราอยู่ enjoy ไปด้วยกัน แล้วก็มีความสุขกับทุกวันเถอะ พวกเรายังมีพวกเรายังอยู่ได้เลยอะไรเงี้ยพวกคุณก็อยู่ได้เช่นกัน
ซีรีส์ ซี ซีรีส์เรื่องนี้ต้องการสื่อสารอะไรกับคุณ
ซีรีส์เรื่องนี้ต้องการบอกคนดูว่าทุกคนบนโลกเท่าเทียมกัน นั้นแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นตัวเองที่เขาอยากจะเป็น อย่างเช่นตัวละครคินคือตัวละครที่ โปชอบมากตัวหนึ่งในชีวิตนี้โปรู้สึกว่าคืออย่างคินเนี่ยเขาชัดเจนว่าเขาอะ preference คือความชอบคือเขาชอบผู้ชาย แต่เหนือกว่านั้นอ่ะมันคือการที่เขารับผิดชอบต่อครอบครัวรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนอื่นรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานซึ่งโปว่าไอ้พวกเนี้ยมันมันคือสิ่งที่เขารับผิดชอบได้ดีส่วนความชอบส่วนตัวเนี่ยอันนั้นมันเป็นมันเป็นเรื่องมันส่วนตัวมากๆงั้นคนอย่างเงี้ยเขาก็สามารถใช้ชีวิตปกติในสังคมได้อย่างมีความสุขซึ่งโปว่า คนดูจะได้รับสิ่งนี้แหละว่า พวกคุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเช่นกัน
แต่ละ character ไม่ทักไม่ว่าในเรื่องหรือว่าในชีวิตจริงแต่ละคนแต่ละ character มีเสน่ห์ในตัวเอง
ใช่
จริงๆแล้วถ้าไม่มีหลาย character มารวมกันก็ไม่ไม่ไม่เกิดความความสวยไม่เกิด
จะจะไม่เกิด KinnPorsche ขึ้น
KinnPorsche ด้วยแล้วก็ไม่เกิดอะไรที่สวยงามแบบที่เราเจอกันอยู่ในสังคมครับ
ใช่
ไม่บอกถึงตัว คิน
ใช่ครับเป็นคินครับ
บอกถึงตัวคินหน่อยว่าอยู่กับเขามาพักหนึ่งแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆผมรักคินมากแล้วก็ต้องบอกว่าคินเป็นเป็นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากจริงๆสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดของคินเนี่ยคือความชัดเจน ไอ้เรื่องความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชอบการตัดสินใจความชัดเจนในการ ลงมือทำอะไรก็ตามไอ้เรื่องนี้เป็นเสน่ห์ที่สุดซึ่งแม้ว่าเขาต้องแบกรับอะไรก็ตามมากมายในเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาต้องการก็ไม่เคยหายไปไหน หมายความว่าเสน่ห์มันจะเกิดถ้าเรามีความรู้จักตัวเองมากพอแล้วก็
รักในสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่
ใช่แล้วก็กล้าที่จะ express ออกไปมันไม่มีสิ่งไหนบนโลกผมเชื่อว่าไม่มีอะไรบนโลกที่ ทุกคนจะชอบ
ถูกหรือผิด
ไม่มีทุกอย่างไม่มีอะไรก็ตามที่ทุกคนชอบเหมือนกันทั้งหมด แต่ มีสิ่งที่ทำให้ตัวเองสามารถเข้าใจตัวเองและรักทุกคนได้เราเราสามารถทำได้มันขึ้นกับเราเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มก่อนในความหมายของผมครับ
อโปล่ะอยู่กับอยู่กับพอสมาตั้ง
มานาน
พักหนึ่งแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
จริงๆตั้งแต่อ่านบทแล้วนะอ่านบทแล้วก็รู้สึกว่า โปกับพอชเราต้องสนิทกัน
อืม
แล้วนี้เราคือโปสนิทกับเขามากคือโปรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเขาเป็นคนที่ไม่แคร์โลกเขาเป็นคนที่ รักความยุติธรรมแต่ว่าไอ้เปลือกพวกนี้ ลึกๆข้างในเขาเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจเขาเป็นคนที่ มองโลกในแง่บวกงั้นหมายความว่าเฮ้ยคนอย่างเงี้ยมันมีอยู่จริงในสังคมซึ่งเรากำลังบอกพวกเขาว่าจงเป็นแบบที่เป็นเถอะจงเป็นธรรมชาติเถอะแล้วก็ enjoy กับชีวิตไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะเป็นจะจะเป็นอะไรจะชอบอะไรก็ตามสุดท้ายมันสวยงามเสมอ
การที่ตัวละครสองตัวมาเจอกันเคมีอะไรที่ที่ดึงดูดเข้าหากัน
เป็นการเติมเต็มกันและกันซึ่ง
ยังไง
ถ้าบอกนี่คือ spoil แล้วนะ
ใช่มันมันมันเป็นมันเป็นเสน่ห์ของเรื่องถ้าตอบจะ
คือ ใช่ คือ คือจริงๆต้องบอกว่าอันนี้คือแก่นของเรื่องเลยเป็นคำถามที่น่าสนใจมากคือจริงๆเรื่องเราคือ
อ่า ใช่ครับ
love story เป็น love story ระหว่างคินและพอสคือพอสคือเป็นเสาหลักของบ้าน
อืม อืม
เขาไม่มีพ่อแม่อะไรเงี้ยเนี้ยเขาเขาต้องการสิ่งนี้เขาต้องการอ้อมกอดอะไรเงี้ยซึ่งคินมาเติมเต็มเขาและพอสเติมเต็มคินในคินในความรักอิสระที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นอาจจะมองว่าเขา tough อาจจะมองว่าเขาแบบรับภาระเยอะแยะมากมายแต่จริงๆแล้วสองสองตัวละครเนี้ยมันเติมเต็มกัน
อืม
ซึ่ง น่าดูอ่ะต้องดู
โลกสองใบที่ต่างกันสุดขั้วครับเอ่อ
ไม่ละ
ใช่
พอต้องมาเจอกันความสัมพันธ์ที่มันเติมเต็มก็เรื่องหนึ่งซึ่งมันน่าสนใจมากแล้วนะครับแต่แต่โลกสองใบที่มันต่างกันสิ้นเชิงเนี่ยมารวมกันมันจะมีโมเมนต์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆพฤติกรรมต่างๆจากคนสองสองโลกเนี่ยที่มันทำให้เกิดเฮ้ย อย่างนี้ก็มีเหรอวะหรือว่าอย่างนี้มันคือสิ่งที่แบบ ทำไมมัน มันมันสุดขั้วจังเลยประมาณนี้ครับ
พูดถึงกันและกันหน่อย
ครับ
เราเราเป็นคู่ร่วมงานกันที่ดีแค่ไหนแล้วก็ support กันแค่ไหน มายก่อน
ก็จริงๆดีมากกับโปเนี่ยตั้งแต่รู้จักกัน กลับมารู้จักกันวันแรกจริงๆเราเคยเจอกันเป็นสิบปีละแต่ว่าพอกลับมารู้จักกันวันแรกที่ cast จริงๆโปบอกว่า เป็นคนเดียวในวันนั้นที่โปคุยด้วย
เหรอ
เพราะว่าคนอื่นไม่ยอมคุยด้วยกับโป พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ทำไม
ก็ก็เราได้มาคุยกันจริงๆแล้วเรื่องที่คุยกันตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้มันก็มันเป็นเรื่องที่ทั้งทั้งเป็นเรื่องของ common interest หรือเรื่อง mindset ลึกๆเนี่ยมันมีความคล้ายกันมากมีความสนใจเหมือนกันมีความคิดที่เหมือนกันมีการตัดสินใจและที่สำคัญตั้งใจทำงานมากผมว่าเป็นเสน่ห์ของเขาซึ่งซึ่งผมต้องขอบคุณเพราะว่าเขาแนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรวมถึงเป็นน้องที่น่ารักมากๆขอบคุณอีกทีขอบคุณ
น้อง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 รักแล้วครับ
ก็ พี่มายเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานเหมือนกัน
ครับ
คือผมรู้สึกว่า ถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่มาย เป็นคินก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าแบบจะเป็นใครวันนี้ก็แบบดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับคนแบบนี้คิดว่า อย่างโปก็เป็นคนหนึ่งที่เซนซิทีฟแล้วพอเราคือคนที่ใส่ใจรายละเอียดเหมือนกันแล้วมาเจอกันเนี่ย คิดว่า เป็นการทำงานที่ดีแล้วเชื่อว่าการพูดในฐานะตัวละครน่ะ ก็น่าจะพูดไปด้วยความสุขแน่นอนครับคนดูจะได้รับสิ่งนี้
ทุกฉากแอคชั่นทุกฉาก love scene ช่วยอะไรกันบ้าง
คือพอเราสนิทกันเราไว้ใจกัน
อืม
ซีนมันเลยแบบทุกซีนที่ยากคือแบบคือตอนอ่านบทคือแบบว่าอย่างพี่ปอนเนี้ยพี่ปอนที่เขาเป็นผู้จัดนะเขาก็เขากำกับด้วยและพัฒนาบทด้วยเขาถามว่าเฮ้ยไอซีนนี้คือมีความเห็นกันว่ายังไงบ้างพอเราอ่านแล้วแบบ
ครับ
จริงเหรอเพราะมันมันแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย ในซีรีส์ที่เราเห็นกันปกติเนี่ยแล้วพอ พอคุยพี่มายพี่มายก็ก็ก็ comfort เราได้ดีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะผ่านไปได้ดีเสร็จปั๊บพี่ปอนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะกันคนให้นะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเหลือแค่พี่ปอนพี่โขมแล้วก็ตากล้อง โอเคไหม แล้วก็คือเราเชื่อตัวพี่มายแล้วมันเลยกลายเป็นแบบ love scene หลายๆ scene ที่ คือคือคือมากกว่าการที่ having sex กันมันคือความสวยงามที่เกิดขึ้นมันคือความสวยงามของ สองตัวละครที่รักกันของคนสองคนที่รักกัน
เพราะมันสวยมากใน trailer บอกหน่อยสิมันจะมีใช่ไหม
ของจริงสวยกันแน่นี่ครับ
โอ
อ่า
จ้ริงๆ trailer ที่เห็นเนี่ยขอโม้นิดนึง
อ่ะ
หนึ่งส่วนเก้าสิบเก้า
อืมโบป้าเหรอ
ต้องลองดูพรุ่งนี้แล้ว
เออเปิดเรื่องมาเจอเลยเหรอ
ไม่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 
ยังยังยังมันจะรีบร้อนไปรีบรีบไปนิดนึง
รีบไปเหรอ รีบไป
เออ
ครับผม
อ่ะมายก็ในมุมของมายบ้าง
ก็จริงๆแล้วถ้าเรื่องของระหว่างสองคนเนี่ยน้องช่วยยังไง คือน้องแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือน้องเปิดใจแล้วน้องก็ เขาเรียกว่าพอเขาเปิดใจแล้วเราก็เปิดใจเหมือนกันมันก็เข้ากันได้โดยโดยธรรมชาติอันนี้อย่างแรกก่อนและที่มากกว่าเรื่องเทคนิคการแสดงเรื่องพวกนี้น้องเขาเป็นคนใส่ใจละเอียดมากแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถการแสดงสูงเขาก็จะแอดให้ไม่ว่าจะเป็นหลังหลังจอหรือว่า ขณะที่ทำการแสดงมันจะมีวิธีการบางอย่างเนาะเวลาทำการแสดงที่มันรู้แหละว่าคนนี้กำลังอุ้มชูช่วยอยู่ และต้องและต้องบอกกับทีมด้วยว่าทีมก็ช่วยมากครับจริงๆ love scene หลายๆ scene เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ sensitive มากกับเรื่องของสมาธิเขาก็ทำการทำฉากปิดบ้างหรือว่า หรือว่าช่วยหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึก comfort ที่สุดคือทุกคนให้เกียรติกันมากแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานณตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
มีอะไรจะบอกด้อมพวกเราไหมคะ
ไม่ได้จะบอกรับพวกเราพวกเรา
มีอะไร มีอะไรจะบอกด้อมพวกเราไหมคะ
อ๋อ
ก็ดีดีใจครับที่รู้ว่ายังเดินและวิ่งอยู่พร้อมๆกันก็ วันพรุ่งนี้ครับ KinnPorsche The Series เริ่มแล้วที่ช่องวันหรือแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับเวลาเที่ยงคืนซึ่ง เราวิ่งต่อกันไปพร้อมกัน
ครับ
รับรองว่าเหมือนจะขึ้น roller coaster แน่นอนที่มันจะพาปุ๊บปุ๊บ โปเชื่อว่าคนดูจะต้องรู้สึกว่าแบบนี้ก็มีเหรอเพราะว่าทุกครั้งที่โปอ่านบทอ่ะโปพี่มาอ่านบทอ่ะก็ถามพี่ปอนว่าคือคือเขาเป็นคนเขียนไงก็ถามว่าเฮ้ยพี่ นี้คนดูไม่ตายเลยเหรอแล้วเขาบอก ก็ลองดูอะไรเงี้ยเออ
เพราะเพราะคนเล่นอ่านคนเล่นก็หัวใจเกือบวายก่อน
เออคน
เออ
จะเล่น
เล่นก็แบบโอ้
เอางี้เลยเหรอวะเอางี้เลยเหรอวะเนี่ยครับมีเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เอามา
ก็ถ้าถ้าวิ่งแล้วเหนื่อยเดี๋ยวผมเอาเกลือแร่เติมให้ตลอดทาง
เอายาดมให้ด้วย
อ่าแต่ถ้าขึ้นรถไฟเหาะแล้วรู้สึกจะไม่ไหวลงมาเดี๋ยวเติมออกซิเจนให้
โอ
แสดงว่าดูดูเรื่องนี้ต้องมียาดมมีเกลือแร่พก
้
แล้วก็ต้องมีกรรไกรตัดเล็บตัดเล็บระวังเวลาจิกเนื้อตัวเองแล้วเลือดไหลครับจริงๆผมพูดจริงๆนะเพราะว่าผมเองทุกครั้งที่อ่านอ่านบท
ไว้อยู่เหรอ อ๋อ เออ
เนี่ยขนก็ลุกอีกแล้ว ขนลุกเลย ทุกครั้งที่อ่านบทมันจะมีความเซอร์ไพรส์หลายๆอย่าง ที่เราเองก็แบบยังถามเขาตลอดว่าเฮ้ยพี่เอาอย่างนี้เลยเหรอวะ
ใช่ อืม
เอางี้เลยเหรอมัน คือไม่ใช่ว่ากลัวนะ แต่ว่าเป็นแบบโอ้โหมันทำไมมันกล้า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 แสดงออกขนาดนี้กล้าเล่าแบบนี้ ซึ่งเป็นเสน่ห์มากต้องติดตามครับ KinnPorsche The Series ครับ
ขอให้ทุกคนทำใจสบายๆ แล้วก็เปิดใจรับให้เต็มที่เพราะว่ามันเหนือความคาดหมายแน่นอน
ครับ
แล้วก็มุมกล้องต่างๆ พวกเราแบบเต็มที่กันสุดๆ เชื่อว่ากำลังใจของทุกคนน่ะจะเติมเต็มพลังใจให้กับ โบพี่มาย ทีมงานแล้วก็แบบทุกๆคนที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็ฝากด้วย KinnPorsche The Series ที่ช่องวันนะครับ เวลา ห้าทุ่มแล้วก็แอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ แบบ uncut ดูกันเต็มๆเลยเวลาเที่ยงคืนจ้า
ครับ ดูสนุกม่วนแน่นอนครับ